สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามากินข้าวกับต้มอึ่งเด้อพี่น้องจ้า
เอาไว้ยายสอนอยู่แต่
บ่ต้องเห็นหน้ายายสอนเด้อกินจังสี่ล่ะมานองมาแนงจังสี่ล่ะ
นี่อึง ไอ้ยายก้อนกินนี่ก้อนมีแขว <laughs> มายายสอนเองยำกรุบก
ยายสอนจะไปลงหัวคลิปวางได้นี่
มากินซั่วอึ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ต้มอึ่งทีเนาะ
<laughs> ต้มอึ่งตัวเป็น ติดปาก
พี่น้อง
<coughs> นั่นแหละ <coughs> มันบอก ยายสอนยายสอน
ต้มพดลวงๆ แต่ว่าลูกชายโทรมามันก็เลยเย็นเบิดล่ะพี่น้องจ้า
เอาคอยไปก่อน
กินขามัน ขาอึ่งมันขามันพี่น้อง
เอายังขาอึ่ง ลงไปตักก็ดู มันถนัด กระดูกก็ไปใส่แล้วเถอะ
มันนี่ยายก้อน ออกกล่องคนเดียวเด้อ เสียงหลานหัว เข้ามาแล้วอย่าลืม
ซับตะไคร้
ซับตะไคร้ก็คือยายสอนเด้อจ้ะ ข้าแต่แหนอึ่งอยู่ แซ่บหลายพี่น้อง เห็นเจ้าอึ่งบ่พี่น้อง
เห็นนอนอยู่ <laughs> เออไม่เขียวเนาะ
มันพลอยดีแล้ว
มันก็คือ แม่ถ้ามือเขายำมัน
อึ่งเผาได้พี่น้องอึ่งเผา
ไม่ได้ มันอึ้งยาว
อึ่งเผา กรอบกรอบ
สำหรับคนมีแขวมันก็กินทั้งกลาง สลับยายก้อนมันมีแขวกินแต่เนื้อก็จะค่าคออยู่
มองไง เมื่อใดจะก่อนจะหาเก็บเห็ดจะก่อน
ท่านโหทรงเพศทรงไล่อยู่ <laughs>
ไปเก็บอีหยังเกาะเก็บเห็ดมองอันนั้น
เอาลงก่อน
เอาน้องก้อน
เห็ดตับเต่ากำลังออกพี่น้องเดี๋ยวไปหาอยู่ มึงได้ไปหายายสอน
ไม่มือนี่แหละมือซ้ายมือขวานี่แหละเนาะ
เอาหลานให้ยายสอน
ให้หลานใส่
อีตื่น
ปานไปโรงเรียน เนาะพี่น้อง ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะคุณยาย ขอโทษด้วยนะคะคนไหนไม่กินอึ่งเนอะ อึ่ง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 เผาเขาห้องวางไหน
อึ่งเผาเนาะ
อึ่งเผามันห้องว่าอึ่งอ่างบอก
โอ้
โอ้เอิญมันเอิญงดโอดบ่ โอดโอดหรืองดงด
งดงด
มันว่างดงดงดบ่
งดงดจะกินข่อย
งดเด้อจะกินข่อยมุมเทละโตน ยายกรมองกล้อง จะอ้าปากใส่บึ้ม <laughs> เป็นตัวเป็น
อาไปเลยค่าคอยยายกรยายกรมีแขว แต่ขอให้กินยังหยอกจ้าให้จะมือเพิ่น
หลับแล้วอะไร ก็วิทย์หลายนี่อึ้งเนี่ยคนมาจากตู้เย็นไหนนี่ รอบปีของ ฝนตกสองเทื่อเลยมันบอก
จะปีที่แล้ว
มาฝนตกสองเทื่อมันละ
แล้วแกก็เห็นนะ
ไอ้น้อยแม่ว่ามันละไม่หอเขียนหออึ่ง
เออแหละฝนตก
3 ถุง 50 บาท
เออ
<laughs> หลานห่องหายยาก้อนจ่าใส่หลาน บ่เคยเห็นมันกัดกันก่อนบ่เคยเห็นมันกัดมันจักเสือ
ไม่เคยเห็นก็บอกฉันนะ
มันบ่เคยเห็นมึงบอกกัน <laughs> หายใส่เอาหลานกันว่าสั่น มันเข้าได้อยู่คลิปนั่น แต่มัน
เขาได้ยีกิบแต่เขา
แต่มันเล่นไฟ
ก็มาเล่นแม่อันนั้นมันช็อตเอาเนาะ
ย่านไฟซอดเพิ่น
เดี๋ยวมายังนี่เด่น แต่ว่ายังกับยังเท่ากับเขายังมันอยู่แล้วซ้อมเขายังเนาะ
แตงโมแตงโม อันนี้ขานะคะ มึงแมวแลนสันวนสนามสามสันวนอยู่
ทุกคนลองไง
โอเค แมว เบิ้งเบิ้งออกมาแม่
ไปล้างคุณไป
เบิ้ง
ไปปีนหลังพุ่นเลยไปพุ่น <laughs> แม่พุ่นหลาย <laughs> ไอ้กินแล้วสิแลนกลับไปใส่ไปหาหนู
ซ่อนกันอยู่
เดินมาเดินหน่อยมาเดินหน่อยก็เป็นต้นเหรอ
หน่อยพันทิพย์อยากกินปลาร้ามองบ่
ฮะ
เอาหน่อยพันทิพย์น่ะ
อยากกินคนเดียวไปไปแล้วนี่จะไปแล้วไหน
ไปเลยพูดหลาย
เอาคืออึ้งบ้าง
ไอ้ก้อนหยีกินหยัง
กินอึ่งอะไร
จะก้อนมันหยีกิน โอ้ยตายซื่อ
มันกินไม่ได้มันไม่แก่อย่าง
ๆมุมก็ยายสอนเนี่ยมุมเป็นโตเลยนี่
มันมุมเลย
กระดูกมันกรอบขึ้นอย่าง
มันก่อนมันได้พูดไม่แก่อึ่งก็มาหยิบเอาตัวหยิบกินได้ยังไง
บอก
เออ
ถือเอาคุณจะสอน
พี่น้องพอจะไปหยิบกินได้นี่ข่อยว่ามีแขวเนาะ
มันดีเนาะเนาะ
แต่พอจะกินจังสี่ได้หน่อย
มันไหมพี่น้อง อย่ามาเฮ็ดคลิปกินนั่นกินนี่กินนี่กินนั่นอย่าผ่าเบื่อผ่าเส้นกันเด้อ
สอนกินมันนี่ต้องยิกินนะกลางเลยปักข้อแถว เราจะสอนให้กินถอดมือเอาหนูหน่อย งามจะสอนมันเห็น เฮ็ดบ่หลับมาอื่น
เอาไป
เจ้า
พี่น้องพอหอมปากหอมคอแค่นี้เด้อจ้าเด้อ สบายยะก้อนตาสุขุทุกคนสมองสบอนเด้อจ้า
จ้า อย่าลืมติดตามสุบ ยายสอนซับตะไคร้ยายสอนยายก้อนเด้อจ้า
บ๊ายบายรักและคิดถึงทุกคนนะคะ